สวัสดีครับ ผมเต้ คลาสสิคคาร์คาราวานนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่แคมป์ไซต์ที่ชัยนาทนะครับ คลาสสิคคาร์คาราวานแคมป์ไซต์ มาดูงานนะพนักงานตอนเช้า แต่ก็ไม่เช้ามากนะ ตอนนี้ก็แปดโมงเกือบเก้าโมงแต่ที่นี่อากาศยังดีอยู่ มีหมอก น่าอิจฉาพนักงานจริงๆ เดี๋ยวพาดูฮะ ที่นี่เขามีอะไรกันบ้าง อาจจะสั่นเล็กน้อยนะครับ มีเล็กน้อยนะ มือถือไม่มีขาด้วย ด้านหลังนู่นก็จะเป็นส่วนที่จอดรถบ้านนะฮะ ที่เห็นดินดินนี่เดี๋ยวสักอีกเดือนหนึ่งนี่น่าจะสวยแล้ว อันนี้เพิ่งถมใหม่ฮะขยายโซนแคมปิ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรม ลานนี้ก็น่าจะจุพนักงานโทษทีจุประชาชนได้หลายคนเลย นี่ก็เอาเจ้ามอนเต้คันนี้นะมาถ่ายรีวิวเล็กน้อยด้วย คันนี้จะเป็นตัวเวอร์ชั่น limited พอสมควรนะฮะ ล้ออะไรที่อาร์ตแท้นะฮะ บันไดตัวใหม่ ดูด้านหน้า คันนี้หล่อเหลาเลยล่ะ คันนี้ลูกค้า อ่า เดี๋ยวจะไปแปะสติกเกอร์เองครับ นี่ ไฟในกระจังนะครับ ไฟหน้า ไฟโทษทีไฟหน้าปาเจโร่ครับ ตัดหมอกปาเจโร่ คันนี้เรือนมงเรือนไม้พวงมาลัยปาเจโร่หมดนะครับ มีบันได มีช่องเครื่องปั่นไฟ ตัวรถนี่คันนี้นี่ทำเป็นช่วงช่วงยาวนะ อันนี้ลูกค้าสั่งทำช่วงยาว คันนี้หัวถึงท้ายก็น่าจะประมาณหกเมตรครึ่งเลยบนนู้นก็มีสปอตไลท์ อันนี้ก็มีชุด tow bar นะครับ อันนี้ลากเรือลากรถได้เลย นี่ลูกค้าแต่งน่ารักฮะ นี่จุกจิกจุกจิง เดี๋ยวไปดูข้างในหน่อยๆแล้วกัน ด้านในแบบหน่อยๆ อย่าดูเยอะ <laughs> นี่ฮะ นี่ก็มีแอร์เดินทางด้วยนะฮะ ตอนเดินทางก็ไม่ต้องใช้แบตลิเธียม ที่นอนที่นั่งนี่ก็สไลด์ได้ ห้องน้ำแยกส่วนตามสูตรเดิมของเรา อ่ะ รถเอาเท่านี้แหละ ไปยงอื่นกันดีกว่า ผมพาดูใน campsite กันดีกว่า โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้า คนที่ไม่เคยมา campsite อาจจะไม่รู้ว่าที่นี่เรามีอะไรบ้าง เราทำอะไรกันที่นี่ได้บ้างนะฮะ ที่นี่เนี่ยเป็นที่จัดสัมมนาได้นะครับ จัดงานแต่งงานบวช hang out ปาร์ตี้อะไรกันก็ว่ากันไปนะ รองรับได้ มีหลายลานนะครับ จะกางเต็นท์ก็ได้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำนี่โคตรร่มรื่นนะ นี่ห้องน้ำนี่มีห้องน้ำสามเพศนะที่นี่เราไม่กีดกันนะครับ พาเดินดู อิจฉาพนักงานจริงนะฮะ ได้ยินเสียงนกหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ว่ากล้องมันดูดเสียงนกก็ไม่ได้หรือเปล่า นี่ผมก็พามาเดินโซนโซนหน้าเมื่อกี้อยู่โซนกลางนะ มันจะมีอยู่สามโซนมีหน้ากลางหลังนะฮะ ด้านหน้านี้ก็เป็นโซนที่ จะมีมินิฟาร์มนะตอนนี้กำลังปรับปรุงในโซนคอกสัตว์ นะ ปีนี้เราจะเพิ่มกิจกรรมให้เด็กๆเพิ่มขึ้นนะโดยปกติเนี่ยที่นี่ก็จะมีขี่ม้านะครับ มีให้อาหารสัตว์ มีให้อาหารปลา มี ให้อาหารหมู นกแก้วอะไรเงี้ยเยอะแยะพูดนะยังไม่หมดเลยเนี่ย นี่ก็โซนหน้านะครับ โซนหน้า อันนี้ตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เหมาจัดเลี้ยงได้นะฮะมา hang out กันได้ ทำหงอาหารกันได้นะ แล้วก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ห้องพักนะห้องพักปกติเป็นแบบนี้นะครับ ห้องพักก็ไม่แพงนะคืนนึงก็รู้สึกจะเจ็ดร้อยกว่าบาท จำไม่ค่อยได้ นี่ ต้นไม้ใบหญ้า เดี๋ยวพาไปดู โซนอันนี้สำหรับ เด็กๆโดยเฉพาะเลยฮะ โซนนี้ก็ จะมีบ่อปลาคาร์ฟมีบ้านกระต่ายนี่ฮะ แล้วก็มี กรงนกอยู่ทางนู้น สนามเด็กเล่น แหมดันไม่ได้เอา กิมโบมา กลายเป็นว่าเดินภาพสั่นเลยแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันไปอย่างเงี้ยฮะ พยายามเดินช้าๆ นี่เป็นมุมมหาชนนะฮะของเด็กๆเลยมาถึงนี่ต้องเล่นไอ้ตัวนี้ก่อนเลย นี่ ถ้าใครไม่เคยมาเรียนเชิญนะครับอยู่ชัยนาทนะฮะกมหนึ่งหนึ่งเจ็ดติดถนนสายเอเชียเลย ถ้าจะขึ้นเหนือจะกลับกรุงเทพยังไงต้องผ่านนะ ฝาก แวะเดินเล่นก็ยังดีนะครับ นะก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟแบบนี้ นี่ก็จะเป็นกรงนก มีมีนกยุงมีอะไรเงี้ยครับ มีบ้านต้นไม้ แล้วก็ต้นกามปูต้นนี้เนี่ยอยากให้มาดูนะอยากมาได้เห็นด้วยตาว่าเขาอลังการขนาดไหน แผ่กิ่งเนี่ยตอนปกติเนี่ย ถ้าไม่ริดปลายกิ่งเนี่ยปลายกิ่งนี่โน้มลงมาเป็นแบบถึงดินเลยนะฮะทรงนี้เป็นบอนไซไปแล้วฮะต้นนี้น่าจะหลายร้อยปี ตรงนี้ก็จะเป็นคอกม้านะฮะ เดี๋ยวพาดูบ่อปลาคาร์ฟ มีเสียงป๊อกแป๊กเล็กน้อยช่างกำลังปรับปรุงส่วนที่เป็นคอกสัตว์ พอจะเห็นตัวไหมไม่รู้ นี่ ที่เห็นน้ำบ่อปลาคาร์ฟมันไม่ได้ใสมากนี่ไม่ได้แปลว่าน้ำเน่านะฮะผมตั้งใจให้เป็นแบบนี้เพราะข้างล่างเป็นดิน ไม่ได้ทำให้เป็นบ่อปูน เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าปลาคาร์ฟอยู่แบบบ่อบ่อปูนแล้วเขาสีไม่ค่อยสดแล้วก็ไม่ค่อยโต เนี่ยฮะพอเดินมานี่น้องๆมารอต้อนรับเลยฮะ มีอาหารให้นะฮะถุงละสิบบาท บนบ้านต้นไม้นี่ก็ขึ้นได้นะฮะมีบันไดขึ้นแล้วก็มี เขาเรียกอะไรสกายวอล์กเหรอที่มันจะเดินเดินไปเนี่ยฮะแล้วก็ไปนู่นกับร้านอาหาร เข้าในโซนร้านอาหารร้านกาแฟบนนู้นก็จะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟนะฮะ พี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์นะฮะอยากมาถ่ายทำยินดีนะครับใช้สถานที่สถานที่นะฮะ ทำกิจกรรมได้หลากหลาย คนบอกมาชัยนาทไม่ไม่รู้จะมาทำอะไร ก็มาหาผมนี่แหละฮะ <laughs> ถ้าไม่รู้จะมาทำอะไรก็มาหาผมเนี่ย นะฮะ ร้านกาแฟ บนนู้นก็จะเป็นร้านอาหารด้วยร้านกาแฟด้วยเดี๋ยววันนี้ไม่พาเข้าไปดูหรอก เอาไว้ให้มาดูกันเองนะฮะนี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆ โอเคคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่การถ่ายทำที่แปลกๆไม่รู้ถ่ายอะไรกันแน่ไม่รู้รีวิวรถโอ้ด้านหน้าด้านหน้ามีม้าแคระผมลืมไป เอ็ดดี้เอ็ดดี้ เดี๋ยวพาไปรู้จักเอ็ดดี้หน่อย เอ็ดดี้นี่อยู่กับเรามาหลายปีแล้วฮะ น่าจะมีเจ็ดแปดปีแล้วแล้วก็มีกีวี่อยู่ฝั่งนู้น เอ็ดดี้กีวี่นะฮะมาด้วยกันไม่สามารถแยกจากกันได้เลย เคยมีความคิดอยากจะ ขายกีวี่เพราะกีวี่เขามีปัญหาเขาท้องไม่ได้ แต่ก็ พอแยกเขาก็กลายเป็นว่า เขาเรียกหากันตลอดก็เลย แยกไม่ได้ก็อยู่กันแบบนี้แหละ อ้าว เอ็ดดี้ทำไร แหมมาจังหวะดีจริงๆเลย <laughs> เอ็ดดี้ นี่ฮะ เอ็ดดี้ ใครผูก สวัสดีครับ นี่ใครผูกเปียเอ็ดดี้มาเนี่ย เออเขาท่า เนี่ย นี่เอ็ดดี้นะฮะ เอ็ดดี้นี่สูงจากพื้นนี่ผมว่าน่าจะสัก ห้าสิบหกสิบเซนถึงไหมเนี่ย เตี้ยมาก นู่นกีวี่นะฮะ กีวี่ก็จะเป็นตัวสีดำ กีวี่เป็นตัวเมียนะครับ พาน้องๆมาเยี่ยมชมเอ็ดดี้กับกีวี่ได้นะครับน่ารักเชื่องเลยฮะ นะ กีวี เนี่ย กีวีก็จะตัวสูงเอ็ดดี้หน่อยนะ แล้วก็จะมีม้าที่เอาไว้ให้น้องๆได้ขี่นะฮะได้ฝึกขี่นะฮะ วนรอบๆอ้าวเอ็ดนอนไปแล้ว เป็นไร เป็นไรเอ็ดดี้ คันเหรอ เอ็ดดี้คัน อ่ะเราไปกันต่อแล้วฮะ ก็ถ้า สนใจนะครับอยากแวะเดินเล่นนะครับไม่ไม่เป็นไรมาแวะเดินเล่นไม่มีค่าเข้าอะไรนะครับมาเดินเล่นก็ยินดีแล้วนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามารีวิวนะฮะมอเตอร์โฮมตัวใหม่ของเรานะฮะวันนี้กำลังซุ่มผลิตอยู่นะครับซุ่มไปซุ่มมาจนไม่รู้ซุ่มแอบตัวเองด้วยหรือเปล่า <laughs> นะครับผมพบกันครับผมขอบคุณครับ